เอาพี่น้องมามันนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมา ตำบักหุ่งพี่น้อง นี่ ที่แรกว่าสิตำแต่โดนเติบเลยพี่น้อง ไปหาลูกสาวมาพี่น้อง นี่ ผมก็ได้ตำเครื่องไว้ในโคกเลยพี่น้องนะ มาจักกันเลยครับผมจักบักหุ่งครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งครับพี่น้องเด้อ ก็ใส่เวลาโดนเติบครับผมเพื่อสิหุงเครื่องแล้ว มาแต่ครับสาวมาหันครับ จักเลยครับพี่น้องจักเลย ทิปเข่ากระตา เอามาสร้างสีสันนะพี่น้องนะเอามาเก็บใส่บรรยากาศบ้านเฮาครับผม นี่